กันเข้าสู่วัดสู่วามานะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ตรงเดียวก็คงจะ ได้ ไปไหนกันนะครับ ได้ สร้างนะครับศาลา หลังหนึ่งนะครับพร้อมกับ เครื่องสยทานนะครับ อย่างอันดีอันงามนะครับวันนี้ก็กำลังจะนำกันเข้าวัดสู่ตอนนี่ก็เกือบจะ5 โมงแล้วนะครับเริ่มยกไปรวมกันทันทีหน้ากุฏินะครับเนาะ พ่อคำเดียวก็คงจะ ได้นิมนต์ท่านพระคุณเจ้านะครับ มาศีลเนื้อปอนหับศีลนับปอน ได้อยู่ดีมีสุขเป็นของแก้วกับเขาคำ นะครับ เสริฐนะครับ ขอให้ได้นำเกิดไปเกิดในเมืองสวรรค์ก็ขอเปรียบประเจิมเจ้าฟ้า นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาถึงสารา ตรงนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดนตรีก็เอากันเต็มที่นะครับเนาะเอากันเต็มที่นะครับ รอ ช่วยกันนะ
สำหรับในช่วงนี้หลังจากที่ทางคณะ ลูกหลานตลอดถึงพี่น้องในหมู่บ้านนำเครื่องไทยทานของ คุณพ่อฉลองแม่อนง มาถึงยังบริเวณภายในวัดเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปนี้ก็จะได้ประกอบพิธีถวายเครื่องไทยทาน
ก็เริ่มว่าจะมาสัมมาเมฆา อาสองแสงมาจงจะมีใจดีเลียกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสันติจาโทสังสันติจาโทสังปนาคตโทสังปัจจุปนาโทสังสัพพโทสังอมันโตโนโหตุโนนิจัง โหมะทุติยัมปิทานังเมปริสุโตสุขิโตโหมะตติยัมปิทานังเมสุขิโตโหมะ วาสรีสุปฏิยมังคลกถา อันประเสริฐตุรำเลิศก่อวันและยามทั้งหลายวัดนี้หมายมี คณะสัทธาหมายมีป่อทัดขันโทพร้อมด้วยครอบครัว เรื่องนั้นลงมาหมายมีป่ออินหลองแสนบุญพร้อมด้วยครอบครัว เรื่องนั้นลงมาหมายมีสถานางนัทวดีแสนบุญพร้อมครอบครัว เรื่องนั้นลงมาหมายมีนางทิติรัตน์แสนบุญพร้อมด้วยครอบครัว เรื่องนั้นลงมาหมายมีนางนาฏอนงแสนบุญพร้อมด้วยครอบครัวเรื่องนั้นลงมาหมายมี นายนพรัตน์แสนบุญพร้อมด้วยครอบครัว เรื่องนั้นลงมาหมายมีนางละดาแสนบุญพร้อมด้วยครอบครัวเรื่องนั้นลงมา หมายมีนายยศกรแสนบุญพร้อมด้วยครอบครัว เรื่องนั้นลงมาหมายมีร้อยโทมนู เกตอาภรณ์พร้อมด้วยครอบครัว มีของตานทั้งหลายวัตถุไตยทานทั้งหลายพร้อมด้วยอาหารสันโตก็ดีของกินของทานทั้งหลายดังอันก็ดีและกิรานะปัจจัยทั้งหลายยังวัดเกษตรสมบูรณ์ตันปีนี้ดังอันก็ดี และเทวบุตรเทวดาอันรักษา ยังบ้านจอมหอยังเคหสถานดังอันก็ดีก็ขอ เมื่อได้มาปตาอนุโมทนาซึ่งวรกิยาบุญตานทั้งหลายมวลผุงนี้และนางระดาแสนบุญและนายยศกรแสนบุญและลอยโทมโน
เกตอาภรณ์นี่ไปใส่ในไหวตลับเงินตลับคำสนำจำจื้อแม่นว่าตกน้ำก็อย่าให้ได้ไหลกันว่าตกไฟก็อย่าให้ได้ไหมนั่นจึงจะมีถึงแต่ดีๆแม่นว่าจิตวิญญาณของพ่ออุ้ยห่อนแสนบุญและจิตวิญญาณของแม่อุ้ยพัดแสนบุญและปีคำน้อยแสนบุญและน้องฟองจันแสนบุญและปอครีสุกเกษมและแม่ครีสุกเกษมและแม่อุ้ยศรีสุกันตาและแม่อุ้ยแดงวงแพทย์และยังสาราหลังหนึ่งนี่พร้อมด้วยปราสาทหลังหนึ่งและของกินของตานตั้งหลายมวล